วัดมาเมื่อเช้านี้ สามโพก็พอ
อืม ลูกสาวตีกันละ
หมักเกลือไว้
เดี๋ยวไปห้ามทับก่อน
หน่อไม้ที่เขาต้มมาแล้วนะไม่ใช่หน่อไม้ปี๊บนะเนี่ย หน่อไม้บ้านๆ อันนี้ทิ้งไป โอ้ ทิ้งไป ทิ้งไป พอดี เน้นหน่อไม้ดีกว่า เอาใหญ่ไหม
ไม่กิน
โอ้ ไอ้โน่นไม่กินไอ้นี่ไม่กินไอ้นี่ไม่ใส่ไอ้นั่นไม่ใส่แล้วมันจะเป็นได้ไงมันจะเป็น ปลาร้าทรงเครื่องได้ไง
เออ ไม่กินทั้งหม้อนั่นแหละ ไม่ต้องถาม
โอ้ฉันทำขึ้นมาแล้วเธอจะซึ้งรสชาติ เดี๋ยวเถอะกินเข้าไปแล้วจะเรียกร้องให้ฉันทำอีก
เชอะฝันไปเถอะ
น้อยไปไหมเอาหมดไหม เอาหมดปะ
ถามอีกแล้ว บอกว่าไม่กิน
ไม่กินแน่นะ
อืม
หน่อไม้คิดว่าไม่ใส่หมดหรอก
แล้วต้มนานแค่ไหนหน่อไม้เนี่ย
นี่เขาต้มมาแล้ว
อ๋อ
ต้มแค่มันเดือดพอ
มันก็เดือดอยู่
ไอ้นี่ไหมถ้าขมก็จะต้มอีกรอบนึง อืม อืมเอาหมดนี่เลยเนาะ นี่หางกะทิหัวกะทิ หัวกะทิใส่ไม่หมดหรอกเดี๋ยวมันจะข้นเกิน
อันเมื่อกี้หางใช่ไหม
ใช่ใช่ กะทินี่หาง
อันนี้หัว
อันนี้หัว แค่นี้พอ
อื้อหือกลิ่นอย่างแรง
เนี่ยเป็นตอนๆเลยปลาร้าปลาร้าปลากระดีนะเนี่ย สองท่อนก็พอ อืม กำลังว่าจะบอกว่าทำไมขาน้อยจัง ไปปีน มีค่าเท่ากัน อืม ถ้าไม่เอาตรงแกนข้างในออกนะมันจะไม่รู้สำหรับแม่ว่ามันขม ต้องดึงทิ้ง สะอาด ได้นู่น ยำ
โอ้ยกิน กินรุนแรงเว้ย
เนอะป้าเนอะ
เป็นที่ปลาร้าแล้วล่ะบอก
กลิ่นแบบ
เอ้าเขาก็ต้องใส่ปลาร้าให้มันมีกลิ่นไม่งั้นเขาจะเรียก
ไม่กินกินกินปลาร้ามันทะแม่งทะแม่ง
เดี๋ยวไปผสมพวกนั้นก็ไม่มีกลิ่นแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังอันนี้ ให้ปลาร้านี้
ปลาร้าขวดอะไรก็ได้ ก็ต้องการที่มันไม่มีกลิ่นนั่นแหละ
อืมแค่นี้พอ อย่าเยอะ เดี๋ยวมันเดือดก่อนเดี๋ยวก็ใส่ ใส่ปลาดุกใส่ไอ้นี่ เพราะว่าพวกนั้นมันเอาปลาร้าอะไรไม่รู้หมักหมักอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนุชกินของแม่เลยนุชจะไม่มีไม่มีไม่ได้กิน เพราะนุชมันฝังใจจากร้านค้าที่อื่นไง
ชักชวนเหลือเกิน มันน่าโมโหตรงที่ว่าเราอ่ะไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งมากินด้วยแต่เขาอ่ะตักผิดตักราดมาบนข้าว แล้วก็อือหือกลิ่นปลาร้าแบบเหม็นเน่ามากเลยนะแม่
นั่นแหละเดี๋ยว เดี๋ยวนุชกินเดี๋ยวนุชกินเลยกินของแม่เลยนุชจะไม่มีกลิ่นเชื่อเลย
นุชแบบกินไม่ได้นุชวางช้อนเดินออกเลยอ่ะโอ้โห เอาอะไรไม่รู้มาราดข้าวเรากินไม่ได้เลย
ยิ่งส้มตำปลาร้ายายเหงา
ไม่ดม
จะใส่ ใครบอกว่า คนแล้วมันเหม็นข้าวไม่มีทางหรอกเพราะเราทำสะอาด โอ้โหเต็มหม้อจริง
ก็นุชบอกแล้ว
เฮ้อ เฮ้อไม่เยอะจัง คิดว่าจะทำหม้อเล็กๆทำไมกลาย
จะกินกี่วันนี่ฮะ
กลายเป็นหม้อใหญ่เลยเหรอเนี่ยว่าจะทำนิดเดียว ตาย ว้า เฮ้ย ว่าจะทำหม้อเล็กๆสักสองถ้วย
แค่เนี้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเลย แม้แต่น้อยเลย กลัวหัวปลาดุกยังไม่สุก มันหนา โอ้ป้าด
ล้นหม้อแล้ว
ล้นหม้อเลยอันนู้นนิดอันนี้หน่อย เออ
หนูไม่เห็นมีอะไรมันจะนิดสักอย่าง
เออล้นหม้อเลย เดี๋ยวผักสุกก็ปิดแก๊สได้แล้ว ไอ้ไอ้ไอ้มะเขือไอ้อะไรนะเนี่ยพริก อุ้ยขึ้นมา อืม
อืม
ใหญ่เวอร์เลย